สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกประสมคำกันนะคะ โดยรูปสระที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้ก็คือสระอา และสระอีนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนค่ะ เอ๊ะ ทำไมต้องทบทวนพยัญชนะก่อนเหรอคะ เพราะว่าพยัญชนะนะคะมีความสำคัญมากค่ะ ถ้าเด็กๆจำพยัญชนะไม่ได้นะคะ เด็กๆก็จะไม่สามารถนำพยัญชนะมาผสมกับสระได้นะคะ ซึ่งพยัญชนะของเรานะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆส่วนใหญ่จำได้ค่ะ จำได้ไหมคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกไงคะ เนื่องจากพยัญชนะไทยของเรานะคะ มีมากถึง 44 ตัว วันนี้คุณครูจะขอทบทวนพยัญชนะบางตัวก่อนนะคะ เอาล่ะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าคือพยัญชนะตัวใด ใช่แล้วค่ะ ตัวก กอไก่ ออกเสียงว่า ก แล้วภาพนี้ล่ะคะ ตัวพยัญชนะอะไรคะ เด็กๆ ใช่ค่ะ ตอเต่า ออกเสียงว่า ตอ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ดอเด็ก ออกเสียงว่า ดอ ภาพนี้ทอทหารใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะ ทอทหารออกเสียงว่า ทอ นี่ตัวอะไรคะเนี่ย ใช่ค่ะ นอหนู นอหนู ออกเสียงว่า นอ โอ้โห ดูหรือเปล่าคะเนี่ย ใช่ค่ะ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ นี่คืออะไรคะ หอหีบ ถูกต้องค่ะ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ เสือใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ค่ะ สอเสือ ออกเสียงว่า สอ ภาชนะที่เอาไว้ใส่น้ำ ใช่ค่ะ ออ่าง ออ่าง ออกเสียงว่า อ ในการสอนอ่านของเด็กๆนะคะ คุณครูได้นำแนวทางการพัฒนาการอ่านมาจากโรงเรียนบ้านหนองแก จังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งใช้สีในการแยกพยัญชนะและสระให้ชัดเจนนะคะ เด็กๆจะได้ไม่งงเนาะว่า เอ๊ะ จะฝึกสะกดคำได้ยังไงนะคะ ซึ่งพยัญชนะนะคะ จะถูกแทนด้วยสีดำนะคะ และสระนะคะ จะถูกแทนด้วยสีแดงค่ะ สระที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ตัวแรกคือ สระอาค่ะ วิธีการเขียนสระอานะคะ เด็กๆสามารถเขียนได้แบบนี้นะคะ สระอานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสระอาจะเอาวางไว้ตรงไหน สระอาวางไว้ข้างหลังของพยัญชนะนะคะ เช่น กอไก่ สระอา อ่านว่า กอ อา กา มอม้า สระอา สระอา วางไว้ข้างหลังมอม้านะคะ นอหนู สระอา สระอาวางไว้ข้างหลังนอหนูนะคะ ซึ่งเป็นพยัญชนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการ ฝึกประสมคำสระอานะคะ คำว่าตา มาจาก ตอเต่า บวก สระอา อ่านว่า ตออา ตา คำว่าหา มาจาก หอหีบ สระอา อ่านว่า หอ อา หา คำว่ายา มาจาก ยอยักษ์ สระอา อ่านว่า ยอ อา ยา คำว่าอา มาจาก ออ่าง สระอา อ่านว่า อ อา อา ต่อไปนะคะ ก็คือ สระอีค่ะ วิธีการเขียนสระอีนะคะ เด็กๆดูตามนะคะ สระอีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตำแหน่งของสระอีนะคะ สระอีนะคะจะวางไว้ข้างบนของพยัญชนะนะคะ เช่น ดอเด็ก สระอี สระอีนะคะจะอยู่ข้างบนดอเด็ก ตอเต่า สระอี สระอีก็อยู่ข้างบนตอเต่าค่ะ มอม้า สระอี สระอีอยู่ข้างบนมอม้านะคะ สอเสือ สระอี สระอีอยู่ข้างบนสอเสือค่ะ ผอผึ้ง สระอี ฝอฝา สระอี เห็นไหมคะว่าสระอีจะวางอยู่ข้างบนของพยัญชนะนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกประสมคำสระอีนะคะ คำว่ากีมาจาก กอไก่ สระอี อ่านว่ากออีกี คำว่าปี มาจาก ปอปา สระอี อ่านว่าปออีปี คำว่านี มาจาก นอหนู สระอี อ่านว่า นออีนี คำว่าอีมาจาก ออ่าง สระอี อ่านว่าออีอี ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านคำสระอาและสระอีนะคะโดยการฝึกสะกดไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ คำแรก กออากา กออีกี กากี ออีอี กออากา อีกา ตออาตา ดออีดี ตาดี ตออีตี ขออาขา ตีขา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี คออาคา วออีวี คาวี สออีสี ดออาดา สีดา นออานา ดออีดี นาดี มออีมี นออานา มีนา สออีสี กออากา สีกา รออารา วออีวี ราวี ยออายา ดออีดี ยาดี นออานา ปออีปี นาปี ดออีดี กออากา ดีกา นออานา คออีคี นาคี ต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านที่เป็นประโยคกันบ้างนะคะ มออามา ลออีลี มาลี มออีมี ตออาตา อ่านว่า มา ลี มี ตา ตออาตา มออีมี นออานา ตา มี นา มออามา ลออีลี มออามา นออานา หออาหา ตออาตา มาลี มา นา หา ตา ตออาตา มออามา นออานา ตา มา นา ออีอี กออากา อีกา มออามา นออานา อีกา มา นา ตออาตา มออีมี นออานา ดออีดี ตา มี นา ดี มออามา ลออีลี มา ลี มออามา นออานา ดออีดี ดออีดี มา ลี มา นา ดี ดี ออาอา มออามา นออานา หออาหา ตออาตา อา มา นา หา ตา ออาอา มออีมี สออีสี ดออีดี อา มี สี ดี ออาอา มออามา ทออาทา สออีสี ดออีดี ดออีดี อา มา ทา สี ดี ดี ตออาตา มออีมี ยออายา ดออีดี ตา มี ยา ดี ตออาตา ทออาทา ยออายา ดออีดี ดออีดี ตา ทา ยา ดี ดี เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายมากใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ และฝึกอ่านสระอาสระอีบ่อยๆนะคะ รับรองว่าจะต้องเก่งอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ